ยินดีต้อนรับสู่สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ผู้ถือป้ายสาขา นางสาวทิติมานาควัน เฮดวิชาเอก นางสาวทิวาวันพรหมอินทร์ ผู้ถือธงสาขา นายสายทานหนูชัย ผู้ขนาบธง นางสาวสวลักษณ์รักษายศ และนางสาวมณิชยาคงใหม่ ผู้ถือป้ายคอนเซปต์ นางสาวณัฐวดีเงินสมทอง และนางสาวนนชนัทธรรมประชา ผู้ถือป้ายสปิริต นางสาวพิมชนกนาสลับ ผู้ถือป้ายนักกีฬา นางสาวชนาการกลิ่นเพชร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งฝัน Dream Come True ฝันที่เป็นจริง วันนี้พวกเราชาวปฐมวัยจะพาทุกท่านไปพบกับเด็กสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นครูปฐมวัย เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามชมและไปล่าฝันพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีทุกคน เราชื่อปั้นดาว ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเพื่อจะเข้าคณะศึกษาศาสตร์ เพราะว่าเราน่ะอยากเป็นคุณครูปฐมวัย
เมื่อเวลาผ่านไป
เย้ ทุกคนเราเป็นนิสิตครูปฐมวัยแล้ว ความฝันของเราจะเป็นจริงแล้วนะ
เมื่อถึงเวลาลงโรงเรียนในรายวิชาปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา
ทุกคนเรามาลงโรงเรียนแล้วนะ เราจะได้เห็นบทบาทของครูปฐมวัย เราไปดูกันเลย
ครูปฐมวัยสามารถเป็นได้หลายบทบาทหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็น นักเล่า
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฟังนิทานกันดีกว่า
แม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกๆออกมาหาอาหารริมชายหาด แม่ปูเห็นลูกปูเดินเฉไปเฉมาไม่เป็นระเบียบจึงพูดว่า
ลูกๆจ๋า ทำไมพวกเจ้าเดินเฉไปเฉมาอย่างนั้นล่ะ ลองเดินให้ตรงๆหน่อยสิจ๊ะ จะได้หาอาหารได้เร็วๆขึ้น เดี๋ยวน้ำจะขึ้นซะก่อน
ลูกปูได้ยินแม่พูดดังนั้นจึงตอบกลับไปว่า
ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยเดินตรงๆให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยนะจ๊ะ
แม่ปูจึงเดินให้ลูกดู แต่แม่ปูเองก็เดินเฉไปเฉมาไม่ตรงทางเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นธรรมชาติของมัน แต่มันกลับไม่รู้ว่าตัวเองก็เดินแบบเดียวกับลูกของมันเช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีก่อนที่จะไปสั่งสอนผู้อื่น
ครูปฐมวัยมีบทบาทเป็นเชฟ
เมื่อกี้ฟังนิทานกันไปแล้ว เด็กๆรู้สึกหิวกันไหมคะ
หิวค่ะครู
งั้นเรามาทำอาหารกันดีกว่า
แม่ครัวหัวไข่ แม่ครัวหัวไข่ แกงส้มและต้มยำวุ่นวายทำมาทำไปอาเจียวไข่ละกัน
อร่อยกันไหมคะเด็กๆ
อร่อยค่ะคุณครู
ครูปฐมวัยมีบทบาทเป็นพยาบาล
เด็กๆกินอาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูพาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ
ได้ค่ะครู เย้ ไปเล่นกันไปเล่นกัน ไปกันเลย ไปเล่นม้าหมุนกัน ชิงช้าไหม โอเค ไปกระโดดก็ได้นะ สนุกดี จริง โอ๊ย ครูขาครูขาเพื่อนทะเลาะกัน มีเลือดออกที่หัวด้วยค่ะ
เอาลูกไปไปไปเดี๋ยวคุณครูไปทำแผลให้
ครูปฐมวัยมีบทบาทเป็นผู้พิพากษา
ครูขาครูขาเมื่อกี้หนูไม่ได้บอกครูเลยว่าพลอยใสอะเขามาแกล้งหนู
แล้วพลอยใสแกล้งหนูแต่ทำไมพลอยใสถึงหัวแตกล่ะลูก
ก็หนูไม่ยอมอ่ะหนูเลยต่อยพลอยใสไปเลยค่ะ
พลอยใสหนูได้ไปแกล้งเพื่อนไหมลูก
หนูไม่มีเพื่อน หนูอยากเล่นกับเขาค่ะ
พลอยใส ถ้าหนูอยากเล่นกับเพื่อนหนูก็ต้องเข้าไปเล่นดีๆ พามุกก็เหมือนกัน ถ้าเพื่อนมาแกล้งแรงๆหนูก็ต้องบอกครูนะคะ ไม่ใช้กำลังในการแก้ปัญหานะคะ เข้าใจไหมคะทั้งสองคน
เข้าใจค่ะครู
อ่ะกอดกันหน่อยลูก
ครูปฐมวัยมีบทบาทเป็นนักร้องและนักเต้น
เด็กๆ เรามาบริหารร่างกายกันดีกว่า
เย่เย่เย่ได้เลยค่ะ
เลี้ยงลูกมาจากไก่ไม่ต้องให้ลูกกิน ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ก็รีบไปคุยดิน ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ก็รีบไปคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เออ
ทุกคนที่เราหายไป เราไม่ได้หายไปไหน เราไปอ่านหนังสือสอบบรรจุมา และตอนนี้เราสอบบรรจุได้แล้วนะ เราได้เป็นครูปฐมวัยตามที่เราฝันไว้แล้ว
และนี่คือเรื่องราวของคุณครูปั้นดาว Dream Come True ฝันที่เป็นจริง สำหรับวันนี้สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ